สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้วันหยุดเที่ยวไหนดีนะครับผมวันนี้ผมพาพี่ๆน้องๆมาขับรถกินลมชมวิวเที่ยว หาทานข้าวทานกาแฟสักแก้วหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมพามาแถวชลบุรีนะครับผม วันนี้เว้นจากการขับรถเล่นแถวในเมืองหลวงนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศมาขับรถเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์แถวๆไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับผมและตอนนี้ผมก็อยู่แถวๆบางพระชลบุรีนะครับผมอยู่ที่น้ำตกชันตาเถนนะครับผมตอนนี้กำลังลงจากน้ำตกชันตาเถนแล้วนะครับผมก็จะไปหาทานข้าวทานกาแฟนะครับผมซึ่งระหว่างทางที่ผมขับรถมาน้ำตกชันตาเถนก็จะเจอคาเฟ่นะครับผมตลอดเส้นทางเลยนะครับผม และคาเฟ่ที่ผมจะพาทุกท่านไปนะครับผมชื่อว่าในสวนลับคาเฟ่นะครับผมเป็นคาเฟ่ลับๆนะครับผมอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับผมซึ่งอยู่ติดกับลำธารเลยนะครับผมและเราสามารถนำอาหารและเครื่องดื่มไปนั่งชิลนะครับผมรับประทานอาหารเอาเข่าแช่น้ำอยู่ในลำธารได้เลยนะครับผมส่วนพิกัดร้านนะครับผมก็จะไม่ได้อยู่ห่างจากตัวถนนมากนักนะครับผมก็จะอยู่บริเวณวัดเขาไม้แดงนั่นเองนะครับผมก็จะอยู่หลังวัดเขาไม้แดงนะครับผมถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดมาวัดเขาไม้แดงนะครับผมถ้าพี่ๆน้องๆมาด้านหน้าของวัดนะครับผมก็จะขับรถเข้ามาด้านหลังนะครับของวัดเขาไม้แดงนะครับผมก็จะมีเลี้ยวซ้ายนะครับผม ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นลานจอดรถวัดเขาไม้แดงนะครับผมถ้าไปด้านขวาก็จะไปน้ำตกชั้นตะเถนนะครับผมแล้วก็ขับเลยมาอีกประมาณโลนิดๆครับผมก็จะถึงร้านในสวนลับคาเฟ่นะครับผมซึ่งบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับผมแดดไม่ค่อยร้อนนะครับผมซึ่ง พี่สาวกับพี่เขยบอกว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วฝนค่อนข้างที่จะตกแรงนะครับผมดูจากพื้นถนนด้านข้างนะครับผมลอยน้ำป่าไหลลงมานะครับผมเนี่ยเห็นไหมด้านหน้านะครับผมแล้วก็จะค่อนข้างที่ว่าสวนพืชไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านน้ำจะขังเต็มไปหมดเลยนะครับผมรู้สึกว่าฝนที่นี่แรงนะครับผมซึ่งต่างจากกรุงเทพไม่มีฝนเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะถึงบริเวณ3แยกแล้วนะครับผมแต่ว่าผมมาจากน้ำตกชั้นตะเถนลงมานะครับผมก็จะต้องเลี้ยวขวาเพื่อจะไปในสวนลับคาเฟ่นะครับผมแต่ว่าถ้าผมเลี้ยวซ้ายไปก็จะไป วัดเขาไม้แดงนะครับผมซึ่งไม่ได้ไกลครับถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปก็ประมาณ200เมตรก็ถึงวัดเขาไม้แดงเลยนะครับผมแต่ผมยังไม่ไป นะครับผมจะไปที่ ในสวนลับคาเฟ่ก่อนนะครับผมแล้วก็จะค่อยออกมาที่วัดเขาไม้แดงนะครับผมและนี่ผมก็จะต้องเลี้ยวขวาไปอีกหน่อยนึงนะครับผม
สวนลับคาเฟ่ เก็บอุปกรณ์ก่อน โอ้ กุญแจรถจุดสายระบาดเลย ไปเถอะ เอาล็อก ไป ว้าว แล้วมันไม่มี โอ้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
เออบริการดีเรานั่งโต๊ะเนี้ยเดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่าง อ๋อมีกั้นในน้ำด้วย
ได้โต๊ะนั่งเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้เวลาทานข้าวนะครับผมวันนี้ก็ได้เมนูง่ายๆนะครับผม2-3อย่างนะครับผมและก็ตบท้ายด้วยขนมหวานที่สุดแสนอร่อยนะครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะพาทุกท่านนะครับผมเดินลงมาด้านล่างนะครับผมพาชมธรรมชาติสไตล์คาเฟ่ติดลำธารนะครับผมที่มีโต๊ะนั่งทานอาหารอยู่กลางลำธารเลยนะครับผม วันนี้ผมมาคนไม่ค่อยมีนะครับผมเงียบสงบมากๆเลยนะครับผมวันนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนเลย เขาน่าจะมาช่วงวันอาทิตย์กันหรือเปล่าเพราะว่าวันอาทิตย์ส่วนมากเป็นวันหยุดนะครับผมส่วนมากวันเสาร์ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังทำงานอยู่นะครับผม ผมมาคาเฟ่ที่นี่นะครับผมประทับใจมากๆที่สุดเลยก็คือการบริการของพนักงานที่นี่นะครับผม บริการดีมากๆเลยนะครับผมจะขอบคุณลูกค้าทุกครั้งเลยที่เดินผ่านหรือเดินสวนกันนะครับผมเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยเจอนะครับผมเดินผ่านมากี่รอบก็จะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตลอดที่เจอกันเลยนะครับผมเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมผมชอบมากๆนะครับสำหรับการบริการที่นี่นะครับผม หากท่านใดอยากจะสัมผัสธรรมชาตินะครับผมก็สามารถสั่งอาหารสั่งขนมสั่งเครื่องดื่มนะครับผมและลงมาทานอยู่ด้านล่างได้นะครับผมเอาเท้าจุ่มน้ำเย็นสบายนะครับผมวันนี้น้ำค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยนะครับผมบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเย็นสบายนะครับผมบวกกับต้นไม้เขียวขจีเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆเลยนะครับผม นั่งรับประทานอาหารจิบขนมจิบกาแฟเอาเท้าแช่น้ำฟังเสียงน้ำตกน้ำไหล ตามโขดหินฟังเสียงนกเสียงกาเสียงจักจั่นร้องบรรยากาศมันช่างฟินสุดๆนะครับถ้ามีเปลสักอันเนี่ยผมน่าจะผูกนอนอยู่นี่ได้ทั้งวันเลยนะครับผมบรรยากาศดีมากๆนะครับผม